การตรวจสอบโครงการก่อสร้างระบบกำจัดขยะมูลฝอยหรือเตาเผาขยะมูลค่า 199 ล้านบาท จัดทำโดยเทศบาลเมืองเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวานนี้คอลัมน์หมายเลข 7 เสนอข้อมูลตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่สตง.พบว่าโครงการนี้เทศบาลทำสัญญาจ้างเอกชนวันที่ 13 มกราคม 2554 ให้ก่อสร้างเตาเผาขยะขนาด 30 ตันต่อวันรวม 2 เตาเผาขยะได้ 60 ตันต่อวัน โดยเอกชนส่งมอบเตาเผาขยะให้เทศบาลวันที่ 17 กันยายน 2555 หลังจากเทศบาลรับมอบเตาเผาขยะไปแล้วพบข้อมูลว่ากว่า 1 ปีไม่เคยได้ใช้เตาเผาขยะตามแผนงานที่กำหนด โดยตัวแทนเทศบาลและวิศวกรเอกชนคู่สัญญายอมรับว่าใช้งานเตาเผาขยะเพื่อฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ของเทศบาลและรวบรวมข้อมูลความคุ้มทุน โดยเทศบาลมีปัญหาเจ้าหน้าที่ลาออกถ้าจ้างบุคลากรเพิ่มหากมีการใช้งบประมาณเกิน 40% ของรายจ่ายประจำปีถือว่าทำผิดกฎหมาย ดังนั้นเทศบาลจึงจ้างเอกชนในเดือนพฤศจิกายน 2556 ถึงเดือนมกราคม 2557 ให้ดูแลเตาเผาขยะและรับเผาขยะไม่น้อยกว่า 25 ตันต่อวันแต่เผาจริงได้ 20 ตันต่อวัน ซึ่งถือว่าต่ำกว่าแผนงานที่กำหนดไว้ 60 ตันต่อวัน 1 ปีที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นี้เราตัดสินใจไงกับการแก้ไขปัญหานี้
ก็ท่านปลัดลองดำเนินการตรงนี้แล้วก็ทำบันทึกรายงานท่านนายกไปนะฮะว่าเราลองทำแล้วมันเกินกำลัง
ครับ
ก็เลยต้องหาวิธีคือเกินกำลังทั้งในส่วนของการคุ้มทุนด้วย
ครับ
ก็เลยต้องใช้วิธีการจ้าง
จ้างเอกชน
เอกชน
ขยะเอามาจากไหนครับในพื้นที่อย่างเดียวหรือว่ามีจากพื้นที่อื่นเข้ามาด้วย
ขยะนะคะเดิมทีเรามีบ่อขยะอยู่แล้วเป็นระบบฝังกลบตั้งแต่เมื่อปี
ครับ
42 เรามีพันธมิตรอยู่
ครับ
10 กว่าแห่งนะคะเพราะเราเป็น
19 แห่ง
ใช่ค่ะเพราะเราเป็นศูนย์กำจัดขยะรวม
ครับ
นะคะ
ทั้งนี้การที่มีขยะปริมาณน้อยกว่าที่กำหนดเนื่องจากชุมชนอื่นที่สัญญาจะว่าจ้างเทศบาลเมืองเสนาให้เผาขยะ ได้ยกเลิกไปหลายรายสาเหตุจากระยะทางและค่าจ้างที่อื่นถูกกว่า เทศบาลเมืองเสนาซึ่งเก็บตันละ 450 บาททั้งที่จ่ายให้เอกชนที่รับจ้างเผาขยะตันละ 400 บาท ซึ่งได้รับการต่อสัญญาที่ 2 จากเทศบาลวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 ถึงเดือนกันยายนปี 2557 ที่ผ่านมา แต่เตาเผาขยะต้องหยุดใช้งานเดือนมิถุนายนปีที่แล้วก่อนครบสัญญาประกันคุณภาพผลงานเพียง 3 เดือนเท่านั้น โดยเทศบาลแจ้งให้เอกชนซ่อมแซมแล้วซึ่งวิศวกรเอกชนคู่สัญญาคาดว่าจะซ่อมแซมเตาเผาให้ใช้งานได้ในเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามการขยายผลตรวจสอบครั้งนี้สตง.ยังพบว่าการคัดแยกขยะก่อนเผาไม่ได้ทำถูกต้องตามขั้นตอนซึ่งตรงกับข้อมูลของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ที่บอกกับคอลัมน์หมายเลข 7
พอดีว่ามันคาบเกี่ยวในเรื่องของบริษัท ที่มารับช่วงต่อก็คือบริษัทเอกชนที่มาบริหารจัดการขยะเนี่ยพอดีมีการดัดแปลงเตานิดหน่อยนะครับว่าดัดแปลงเราก็ได้ดำเนินการว่าต้องแก้ไขก่อนในส่วนนี้แล้วเราก็เลยสรุปกันข้อสรุปว่าโอเค1 2 3 4 5เนี่ยเป็นของสโคปของงานของบริษัทเอกชนอีกเจ้าหนึ่งและส่วนไหนที่เป็นของชำรุดของเราที่ทางอาจารย์มหาลัยได้แนะนำเราก็ทำการซ่อมแซมอยู่หลังจากที่เราทดสอบ7วันก็จะมีเรื่องของรอตรวจสอบค่ามลพิษซึ่งมันต้องใช้เวลาส่งไปเบลเยียมประมาณเดือนหนึ่ง เพื่อส่งผลกลับมา
มีนาน่าจะ
ค่าไดออกซิน ก็จริงๆมันก็ใช้ได้เลยนะครับหมายว่าหลังจากปีหน้านี้เราทดสอบก็คือดูเรื่องของคุณภาพหรือเรื่องของการใช้งานนั่นก็คือจบเลย ครับมกราก็จบครับ
ครับขอบคุณครับ อย่างไรก็ตามการขยายผลตรวจสอบครั้งนี้สตง.ยังพบว่าการคัดแยกขยะก่อนเผาไม่ได้ทำถูกต้องตามขั้นตอนซึ่งตรงกับข้อมูลของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ที่บอกกับคอลัมน์หมายเลข 7
แล้วขั้นตอนการคัดเลือกขยะเนี่ย ก็ไม่มีคัดแยกขยะ ซึ่งมันสำคัญ
เขาบอกว่าเครื่องเขาสามารถคัดแยกได้เลย
ไม่จริงอะค่ะ เรามาเครื่องเอกชนเนี่ยต้องซื้อเครื่องคัดแยกมาเอง พอตอนนี้เขาหยุดเขาก็ขนกลับไป จะไปคัดแยกตรงไหนฮะคนก็ไม่มีแผนตอนสร้างโครงการเนี่ยกำหนดว่าจะมีบุคลากร 13 คน มีวิศวะมีอะไรเต็มไปหมด เราทำการตรวจเปรียบเทียบระหว่างตามแผนกับทำจริง ไม่มีสักอัตราหนึ่ง
แต่เผาไม่กี่ครั้งตั้งแต่มีเตานี้เกิดขึ้นมา ขยะก็ล้นออกมาพอนั่นฝนตกก็ไหลลงไปในนา หน้าน้ำขยะก็ลอยขึ้นมา